ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเนาะกับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็วันที่ 6 นะครับเนาะ วันที่ 6 เดือน ธันวาคมครับ63นะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับสู่ทุกคนนะครับผมเข้าสู่ต้าเม็คโคสเมิง Excavator นะครับผมเนาะ วันนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะครับผมเนาะนะครับ ของการเฮ็ดช่องมานะครับผมนะครับก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะ YouTube นะครับก็สิ้นสุดแล้วนะครับเนาะ กระบวนการสุดท้ายนะครับผมสิ่งที่รอคอยมานานนะครับผม นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมในการรอจดหมายนะครับคือรอ pin นะครับผมเนาะ นะครับก็คือ pin ตัวนี้นะครับเนาะ สิ้นสุดการรอคอยนะครับนานนะครับตั้งแต่เดือน สิงหานะครับจนณปัจจุบันนี้ก็เดือนธันวานะครับผมก็เพิ่งได้นะครับผมเนาะ แต่ก็บ่เคยท้อนะครับผมเนาะก็เป็นวันดีของผมนะครับเนาะนะครับก็ ดีใจสุดๆนะครับผมกับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดคลิปมาตั้งนานนะครับผมนะครับทุกคนก็ หวังนะครับ อยากได้ตัวนี้นะครับในการเปิดสร้างรายได้นะครับยืนยันตัวตนนะครับผมกับต้าเม็คโคสเมิงนะครับก็สามารถเฮ็ดได้แล้วเนาะครับผมเนาะ ก็ส่วนเรื่องรายได้ก็ว่ากันอีกที่นึงนะครับบ่ค่อยปานใดนะแต่ว่า สิ่งที่ภูมิใจนะครับคือตัวนี้ได้มาแล้วนะครับ ก็เลย สีมา อัดคลิปให้พี่น้องได้ชมกันเนาะนะครับผมในส่วนของต้าเม็คโคสเมิงนะครับเนาะว่าได้ตัวนี้มาได้จังไดนะครับมันคือลำบากยากแท้แท้เพื่อสิได้ตัวนี้มามันเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นแน่นะครับผม เป็นหยังก็ได้ซ่าแท้นะครับตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ มาได้เดือนธันวานะครับผมนะครับ ก็รอมานานนะครับจนการจะปิดโฆษณาเบิดแล้วนะครับเนาะทาง YouTube เนาะครับเนาะแต่ก็พยายามติดต่อ YouTube นะครับผมนะ อ่ะ เอาเลยนะครับเนาะนะครับบ่เป็นการลำไล่เสียเวลานะครับผม นะครับ ก็ สำหรับผู้ที่ยังบ่ได้นะครับเนาะนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อมันเกิดเหตุเกิดเคสเดียวกันเนาะนะครับก็จะได้แชร์ไปเลยเนาะครับผมนะครับว่าได้มาจังไดบัดเนี่ยนะครับเป็นยังก็ได้แล้วนะครับ ก็คือว่า เมื่อก่อนนะครับผมเนาะต้าเม็คโคสเมิงนะครับผม ก็ได้ผ่านกฎนะครับผม นะครับผ่านกฎ YouTube นะครับกับ 1,000 ชั่วโมงเนาะครับเนาะ ตัวที่ครับ 1,000 คนนะครับผู้ติดตาม กับ 4,000 ชั่วโมงนะครับผมนะครับก็ผ่านกฎของ YouTube แล้วคือการเปิดสร้างรายได้เนาะครับเนาะนะครับก็ ผ่านนะครับ การจะได้รับ pin ตัวนี้ก็คือต้องมีรายได้เท่าใดผมจำบ่ได้นะครับเนาะ ที่ว่าเขาแล้วเขาจะส่ง pin มาให้เนาะครับเนาะ10 ดอลหรือ 20 ดอลนี่แหละผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะก็ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ส่ง pin มาให้ตามที่อยู่ที่เขากรอกนะครับเนาะนะครับผม ก็ได้นะครับผมที่นี่ผมก็กรอกที่อยู่นะครับแต่เผอิญนะครับมันก็ติดตรงที่ว่า นะครับเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าทางรายได้ยังผ่านหมดเรียบร้อยนะครับผม การกรอกที่อยู่นะครับเนาะ ผมไปกรอกที่อยู่ที่บ้านนะครับเนาะก็คือที่มุกดาหารนะครับผมเนาะ คิดว่าสิมีคนรับให้พ่อแม่นะครับเนาะเพิ่นอาจสิรู้เรื่องเนาะครับเนาะบอกเพิ่นเนาะบอกน้องนะครับเนาะแต่ที่นี่มันก็เป็นเวลาผ่านมานานเนาะครับเนาะด้วยการขนส่งหรือยังมันก็เกิดเหตุขัดข้องนะครับน้องเนาะ ผมก็รอจดหมายนี่จากทางบ้านเพื่อเขาโทรมาเนาะครับเนาะผมก็บ่ได้เอะใจนะครับว่าเขาส่งไปตอนใด นะครับก็บ่ได้เข้าไปเปิดเบิ่งเลยนะครับคิดว่าเขาจะส่งมาให้นะครับเนาะ เพราะว่าเขายืนยันที่อยู่แล้วนะครับผมก็รอนะครับผมเพราะว่าผมก็เข้าไปเบิ่งว่าจักดอนจักดอนนะเขาส่งไปบ้าน มันก็ได้ตามเกณฑ์นะครับคิดว่าเขาส่งไปบ้านแล้วนะครับผม ก็กรอกที่อยู่นะครับที่บ้านนะครับแต่ตัวเองก็คือทำงานอยู่ที่สุราษฎร์นะครับผม ก็ใช้เวลานะครับคิดว่าเขาบอกว่าเนื่องจากมันจะส่งช้านำนะครับแล้วก็กลายเป็นล่อนะครับพี่น้องเนาะเนื่องจากยุคโควิดนะครับเนาะมันเป็นการขนส่งช้าเนี่ยเนาะก็ให้รอนะครับเขาบอกนะครับ ถ้าบ่ได้ก็ขอพินใหม่นะครับเนาะถ้ารอบเดือนมันบ่ได้เขาก็สิบอกอยู่จะเวลาเท่าใดเนาะนะครับแต่ผมก็บ่ได้ขอใหม่ นะครับผมก็รอนะครับ รอมานานนะครับผม รอ จากเดือนสิงหาเนาะ ก็มาเดือนกันยา ตุลานะครับผมก็บ่ให้ความสนใจมันนะครับพี่น้องเนาะผมก็คิดว่า เมื่อใดเมื่อหนึ่งเขาอาจจะส่งมาก็ได้เนาะ ทีนี้ผมก็เริ่มเอะใจแล้วเพราะว่าเอะใจตรงไหนเพราะว่าเรื่องรายได้เขาเริ่มมากขึ้นเริ่มมีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เขายังบ่ได้อันนี้อยู่นะครับในการยืนยันตัวตนเนาะยืนยันรหัส pin เนาะครับเนาะ มันก็สร้างความหนักใจให้ผมนะครับเป็นหยังคือบ่ได้อยู่ ผมก็ เริ่ม เข้าไปเปิดดูใน google adsense นะครับพี่น้องนะครับเปิดเข้าไปว่าเหลือเวลาอีกบ่หลายมื้อนะครับ เขาสิปิดระงับการสร้างรายได้ของผมนะครับข้างบนเนาะเพราะว่าผมยังบ่ได้ยืนยันตัวตนนะครับยืนยันนะครับรหัส pin นะครับเนาะที่ว่ามันขึ้นหน้า Google AdSense นะครับหน้าแรกนะครับ ที่นี่ก็ ร้อนรนเลยนะครับเหลือเวลาบ่หลายเนาะครับนะเหลืออีกไม่กี่วันนะครับเขาบอกว่าซี่นะครับ ทีนี้ ผม ก็เฮ็ดจังไดเนาะถ้ารอทางบ้านว่าส่งมาให้ น่าสิบ่ได้นะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วน่า สิเป็นศูนย์นะครับน่าสิบ่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตั้งที่อยู่ไป ผมเลยไปดูจาก YouTube จากพี่ๆช่องอื่นๆนะครับเนาะ อันนี้ก็ขอโทษที่เนาะช่องลำไยอย่างสักอย่างเนี่ยนะผมจำบ่ได้นะครับเนาะผมก็เคยบอกไปแล้วในคลิปแรกเนาะ และ กับของช่องอีกช่องหนึ่งก็ จำบ่ได้นะเดี๋ยวผมไปใส่ใต้ลิงก์ไว้นะครับว่าช่องไหนนะครับให้ความรู้ดีนะครับพี่น้องเนาะไปเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เนาะเผื่อมันจะส่งมาถูกมาเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ก่อนที่ผมจะยืนยัน มันจะมีลืมบอกนะครับพี่น้องมันจะมีการขอรหัส ซ้ำได้อีก2ครั้งนะ3ครั้งถึงยืนยันตัวตนเป็นบัตรประชาชนเนาะ ผมเหลือครั้งที่2นะครับครั้งแรกผมบ่ได้แล้ว ผมเลยตั้งใจ จะส่ง ยืนยันไปอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะส่งซ้ำไปเขาส่งมาให้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าที่นี่นะครับผมตัดสินใจนะครับพี่น้องเนาะ ไปเปลี่ยนที่อยู่นะครับเขาไปที่ google adsense นะครับเนาะก็ไปที่ ข้อมูลนะครับที่ว่ารายได้อย่างไรนะเข้าไปตรงนั้นนะครับพี่น้องเนาะ เข้าไปนะครับ เข้าไปแก้ที่อยู่นะครับที่เขากรอกไว้ตอนแรกนะครับที่เขายืนยันตัวตนนะครับไปกรอกที่อยู่นะครับ ผมก็เปลี่ยนนะครับพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษบ้านผม อีกส่วนหนึ่งน่าสิบ่ถูกนะครับ คิดว่ามันจะบ่ถูกนะครับผมกรอกภาษาอังกฤษทางบ้านผิดก็ได้นะครับเนาะอาจเจ้าหน้าที่เขาส่งผิดก็ได้นะครับ ที่นี่มันเลยมี เขียนเป็นภาษาไทยได้นะครับเนาะผมก็ศึกษาจาก YouTube นะครับพี่น้องเนาะผมเลยตั้งใจเข้าไปแก้นะครับในที่อยู่นะครับเนาะ เข้าไปแก้ที่อยู่เป็นภาษาไทยนะครับก็ที่อยู่ตามนี่เลยสุราษฎร์ธานีเลยนะครับเนาะ ก็ลองตัดสินใจแก้เสร็จเรียบร้อยเนาะนะครับเพราะว่า ให้เขาส่งซ้ำมาอีกนะครับก็เลยออกไปหน้าแรกที่นี่พอเปลี่ยนที่อยู่แล้ว ก็แก้ไขเสร็จแล้วบันทึกเรียบร้อยแล้วก็ไปกดขอรหัสซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะก็ ไปขออีกซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่14นะครับพฤศจิกายนนะครับที่ขอรอบ2นะครับพี่น้องเนาะ14พฤศจิกายน2563นะครับ ผมก็รอนะครับคิดว่ารอบนี้นะสิบ่มีปัญหาลองดูดิ นะครับเขาก็บอกอยู่มันอาจจะช้าแน่นะครับ2อาทิตย์ถึงจะได้รับเนาะนะครับ ถึงจะได้รับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเนาะอีก2อาทิตย์เนาะถึงจะได้รับเขาบอกว่ายังช้านะครับเนาะยังช้า ผมก็ใส่เวลานับมาเนาะครับเนาะจนมามื้อนี้นะครับเป็นวันที่6นะครับธันวาคม63นะครับการใส่เวลาอยู่23วันนะครับ22วันนะครับเนาะนะประมาณนี้นะครับก็ได้รับจนได้นะครับเนาะนี่ กับซียูมันก็ส่งมาเป็นภาษาไทยให้นะครับนี่ตามที่เขากรอกเลยนะครับพี่น้องเนาะพี่น้องกรอกนี่ดวงนะ พี่น้องกรอกนะครับผมแนะนำเลยนะอันนี้เจอจากตัวจริงเลยเนาะพี่น้องเนาะ พยายามเข้าไปกรอกเป็นภาษาไทยโดยจริงเลยโดยตรงเลยนะพี่น้องนะครับกรอกแบบที่อยู่ ตรงมาเลยภาษาไทยแบบชัดเจนเลยนะครับแบบที่อยู่เฮาจริงๆเลยนะครับ ผมว่าน่าสิบ่มีปัญหาการส่งถูกต้องเลยนะพี่น้อง ตามที่ผมเขียนไปเลยเนาะนะครับ ที่นี่ก็เหลือขั้นตอนการยืนยันนะครับพี่น้องเนาะนะครับที่นี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปเฮ็ดช่วงแรกนะครับช่วง2 ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ มาคลิปให้พี่น้องก็ช่วง 17 นาฬิกาเนาะของวันที่6มื้อนี้นะครับผม นะครับถ้าพี่น้องติดขัดปัญหาเรื่องใดที่ยังบ่ได้รับอยู่นะครับถ้าผมพอซอยได้นะครับในส่วนของ google adsense นะครับใน pin นะครับที่เป็นเหมือนเคสเดียวกับผม นะครับก็ถามผมมาได้เนาะใต้คอมเมนต์นะครับซอยกันนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดยังเจอปัญหานะครับบางผมก็ซอยไปหลายคลิปหลายตอนเลยเนาะบางคนที่ยังเจอปัญหากันนะครับเนาะ ก็ อุตส่าห์เฮ็ดมีคนติดตามมาเป็นพันแล้วนะครับเนาะ 4,000 ชั่วโมงแล้วเนาะยังติดเรื่องขัดเรื่องอยู่เรื่องเดียวเรื่องนี้ที่ยังบ่ได้อยู่เนาะนะครับถ้าเจอเป็นเหมือนเคสของผมนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมซอยได้ก็สิซอยนะครับวันนี้ก็มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสิ้นสุดการรอคอยที่ศึกษามาเฮ็ดเองหมดทุกอย่างครับศึกษาดูเองนะครับจนลองผิดลองถูกจนได้อันนี้มาจนได้นะครับเนาะแก้หันแก้นี่ผลสุดท้ายก็ได้จนได้นะครับผมก็ขอบคุณมากมายครับที่ว่าเขาไปศึกษาเพิ่นนะครับก็บ่ได้ลงนะครับก็จำบ่ได้ว่าเป็นของไผแน่เนาะเดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่นนะครับเฮ็ดตามเพิ่นบอกเนาะแต่ว่าถ้าพี่น้องสงสัยค่อยคอมเมนต์มาหาผมนะครับหรือเบอร์โทรเดี๋ยวโทรกลับนะครับบอกมาได้นะครับผมก็ขอบคุณมากมายครับแต่ว่าก่อนจบคลิปอย่าลืมไปฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเม็คโครสะเมิงนะครับผม Excavator เนาะนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ Facebook กับต้าเม็คโครสะเมิงนะครับผมนะครับส่วนเพจกับต้าเม็คโครสะเมิงนะครับ Truck and Excavator นะครับเนาะเข้าไปเบิ่งความฮาความสนุกนะครับเนาะนะครับถ้าชื่นชอบก็จะฝากด้วยครับฝากกดไลค์เนี่ยนะครับผมสำหรับผู้ที่เริ่มทำ YouTube ก็บ่ต้องอายเนาะพี่น้องให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับให้ก้าวผ่านนะครับสร้างรายได้นะครับโลกปัจจุบันนี้เราอยู่กับโลกออนไลน์แล้วเราบ่ต้องอายไผเด้อพี่น้องเนาะนะครับเนาะอันใดที่หาเงินได้ก็เฮ็ดเอาโลดนะครับพี่น้องนะครับผมฝากไว้ส่ำนี้ละไว้เจอกันครับผมนะครับไว้เจอกันนะครับผมคลิปต่อไปนะครับถ้ามีปัญหาอย่างไรที่มาแชร์เบิดครับพี่น้องเนาะเพราะว่าผมเจอปัญหามาแล้วโอเคครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับผมสวัสดีครับ